ผมก็ภาวนา ขอให้ผมเองนี่แหละครับ ได้เจอน้องเซบี้อีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จบภารกิจ
ไปแล้วนะ
Bye bye lingos.
นี่นี่ bye bye เซบี bye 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 ไว้เจอกันใหม่นะ สวัสดี
สวัสดี
ตอนเช้า
ตอนเช้า
หันหน้ามาเบิ่งกล้องนี่
อามาบอกนี่
บอแมน
บอกว่า
สวัสดี
สวัสดี
ชาวไทย
ผู้ใจ
พูดเหลียวเบิ่งกล้องนี่แม่
พื้นไม่แหละ
โอเธอ
เออเตอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยหันดูกล้องก่อนเซบี
เออเตอหวานเจี๊ยบ
yes โอเธอ
เออเตอ
หวานเจี๊ยบ
เออเตอหวานเจี๊ยบ อ้วน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลำดิเดนซิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอกินนะ
ขอบคุณ
ผู้ชายสบายกว่าเยอะ ขอกินบ่ได้ให้จับมือ
ขอบคุณ ขอบคุ
โอ้ย
ณ นี่
เฮ้ย ไม่ no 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 อยู่นี่อยู่นี่เบิ้งใส่ให้ เออ
ทหารไทยนะครับมีภารกิจร่วมกับ ยู เอ็น นะครับผมในการพัฒนาประเทศทหารไทยได้ไปตั้งฐาน ที โอ บี หรือว่าฐานปฏิบัติการชั่วคราวครับตรงข้ามกันกับบ้านน้องครับผมคือน้องเซบี้อ่ะเป็นคนที่ทหารไทยหรือว่าคนไทยอ่ะรู้จักด้วยความที่น้องเซบี้อ่ะครับเป็นคนน่ารักไม่กลัวพี่ทหารไทยครับผมผมเลยตกหลุมรักน้องเลยถ่ายลงโซเชียลความน่ารักของน้องเซบี้คือ น้องเป็นคนที่ความจำดี ตัวอ้วนๆน่ารักน่ารักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับน้องเซบี้เป็นคนที่แบบ ขี้อ้อนมากๆครับพี่เวลาที่ผมถ่ายคลิปนะครับผมก็จะชอบพูดเป็นภาษาอีสานครับแล้วเวลาน้องเซบี้อยู่กับผมอ่ะน้องก็จะพูดตามผมครับพูดภาษาอีสานรู้ไม่รู้ภาษายังไงน้องก็พูดตามครับผมผมไม่คิดเลยว่าพี่ๆ เอฟ ซี ของน้องเซบี้ครับผมจะตั้งฉายาให้ผมกับน้องว่าพ่อบอลพ่อน้องเซบี้อ่าครอบครัวของน้องเซบี้มีพี่น้องอยู่ห้าคนครับผมน้องเซบี้เป็นคนที่สี่ครับส่วนส่วนพ่อของน้องเซบี้ก็เป็นทหารครับผมแล้วก็ส่วนของแม่ก็ ก็ขายของครับบ้านน้องเซบี้คือมีร้านขายของนะครับทุกคนคือหลังเล็กๆครับน่ารักน่ารัก
Yes ไปแล้วนะ ชาลี
Saban kibara
ไปแล้วนะ Yes bye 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 กัน bye bye
أنا كده ما كده.
เซบี้ bye bye
Bye bye. Bye bye lingos.
นี่นี่ bye bye เซบี้ bye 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 กันเร็ว bye bye
โหพี่ผมคิดถึงน้องมากเลยนะพี่ ถามว่าติดต่อน้องได้ไหม ติดต่อไม่ได้ครับผม เพราะว่าทางบ้านน้องไม่มีโทรศัพท์ แล้วก็ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ แต่เห็นว่าล่าสุดว่าน้องย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง กับพ่อแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเมืองไหนอ่ะยังไงผมก็ภาวนา ขอให้ผมเองนี่แหละครับ ได้เจอน้องเซบี้อีกสักครั้งหนึ่งก่อนที่จบภารกิจนะครับ
สวัสดีครับ สบอน
Saban.
I miss you.
Saban si Juba.
Yes.
Si Juba. Saban si Juba. It's good.
I miss you.
I miss you.
Yes.
What's it go tomorrow?
Hmm? Hmm?
What's it go tomorrow?
Yes. บ๊ายบาย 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 ไว้เจอกันใหม่นะ นุ่นดีบ๊ายบาย บ๊ายบาย